สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้ามื้อนี้วันที่สิบสองเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพุธจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเราจะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ สำหรับ แนวทางหวยฮานอยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่สิบเอ็ดจ้า วันที่สิบเอ็ดเมื่อวานน้อยมัดรวมนี่อ่าน้อยเม็ดเดียวแอดจอยให้ไปที่เด่น เจ็ดวิ่งลูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจ สองศูนย์สี่ล่างสามหนึ่งอ่าเฉพาะกิจพลาดไป สำหรับรอบพิเศษพลาดไปจากผลคือหนึ่งเก้าแปดล่างแปดสาม รอบปกติจะสี่ศูนย์เก้าล่างเก้าสี่อ่าปกติผ่านไปอีกเนาะสำหรับรอบ วี ไอ พี จะเจ็ดสี่เจ็ดอ่าเจ็ดสี่เจ็ดนี่มาครบสามตัวบนเด้อจ้ะสำหรับรอบ วี ไอ พี บนเนาะจ้ะเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดนี่ถือว่า อ่าเอาแนวใดก็ได้สามตัวสามตัวของรอบ วี ไอ พี เนาะ เจ็ดสี่เจ็ดสามตัวตรงเจ็ดเจ็ดสี่สามตัวโต๊ดสำหรับรอบ วี พี เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาหลักร้อยจะสี่เจ็ดเข้าไปที่เจ็ดสี่ เน้นผิดตัว เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมา สองตัวราง วี พี ศูนย์เจ็ดเข้าไปที่เจ็ดศูนย์โอ้โหรอบ วี อาร์ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาเมื่อนี้มารอบสุดท้ายเลยเนาะจ้ะโอ้โหสุดท้ายท้ายสุดเลยเนาะจ้ะโอ้โห ลุ้นแทบแย่ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาจ้าสำหรับรอบ วี ไอ พี ฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮานี่ปัง วี พี เด้งบนล่างจ้ะโอ้โหเน้นพิษตัวจ้ะเน้นเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเข้ามาเจ็ดสี่กับเจ็ดศูนย์พะนะ อ่ะสำหรับตัวเด่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะสำหรับ ผลสรุปฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเมื่อวานตามนี้เลยจ้ายินดีกับผู้ติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้าอ่ามื้อนี้วันพุธมีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาอดใจรออีกสักครู่เดียวจ้าเดียวแอดจอยลงให้จ้า สำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้กะฝากตามต่อละค่ะเนาะจ้าแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่รอรุ่นจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบจังได๋กะจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทาง มีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า ก่อนสิไปรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆคืออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าหาบัวสิเป็นฮานอยจ้าฮานอยเจอกันทุกวันจ้าลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ แนวทาง หุ้นดาวโจนส์จะดาวโจนส์รอบปกตินอกจากหลักการแนวทาง หุ้นห้างเสงหุ้นนิเคอิเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้าอ่าสำหรับหุ้นนิเคอิแล้วก็หุ้นดาวโจนส์อันนี้ รับชมย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะสำหรับดาวโจนส์ ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียว อ่ะสำหรับ วันนี้น้อยเม็ดเดียวเด่นไปที่ หกวิ่งลูดจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นตัวเดียวจ้ะจับให้แปดคู่ จับคู่ไปที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หก สาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ตามด้วยหกแปด จับให้แปดคู่จ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่หกศูนย์หกสอง หกเจ็ดหกสี่ สำหรับฮานอยเม็ดเดียวของเฮานี่ก็คือลากยาวสีน้อยจ้าเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลย หรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า